ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่วา ตอนเช้าวาว่างนะคะ แล้วก็วันนี้รับเอ่อเป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ คือช่วยดูลูกให้เพื่อนนะคะ เป็นบางครั้งเวลาเราว่างหรือ หรือพ่อแม่เขาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ช่วยกันนะคะ วันนี้รับเป็นคุณแม่ลูกสามยาเนสโพชิกเดดออันนี้หนุ่มน้อย
Har vi det? Det har vi det. Det har.
อ๋อโอเค อันนี้นาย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 อันนี้น้องโยฮันเนสนะคะ แล้วก็ลูกชายน้อยโรเบนค่ะ แล้วก็ลูกชายรองมาอีก <laughs> แล้วก็มี มีลูกชายน้อยอีกนะคะ วันนี้ค่ะ ลูกสาวไม่อยู่ น้องมายาไป น้องมายาไปโรงเรียนนะคะวันนี้เด็กอนุบาลเขาเลิก นู้นไปแล้วสองหนุ่ม วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แล้ววาก็พาเด็กๆเดิน เพราะว่าเด็กที่นี่เขาจะอยู่บ้านไม่ค่อยสุขนะคะ เขาต้องพาเขาเดินเดินออกกำลังกำลังกายบ้าง อากาศสวย ภูเขาก็หิมะก็เริ่มละลายแล้วนะคะ หิมะเหลืออยู่น้อยแล้ว คิดว่าเดือนนี้ก็คงจะ คงจะไม่มีแล้วนะคะยาโอเค เดี๋ยวป้าวาคอม เด็กๆที่นี่เขาจะเรียกวาว่าป้าวานะคะ เพราะว่า อ๋อ น้องรูเบนเขาจะเรียก เขาจะเรียกวานะคะ ส่วนน้องโยฮันเนส น้องมายา แล้วก็เทียนเขาก็จะเรียกป้าวานะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ อยู่กับเด็กๆ มันเป็นอะไรที่เรา เพราะลูกเราโตหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ได้ลูกเพื่อนเนี่ยค่ะช่วยช่วยแก้เหงาได้บ้าง อากาศอากาศถือว่าดีมากนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่เด็กๆก็ต้องใช้ตัวเสื้อหนาวนะคะ เพราะว่าอ่ารูเบน รูเบน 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 kan vänta lite Vänta med vad först. Kan ikke gå på venstre side. Er det mye snø?
Bare vente der โอเค Tusen takk คำว่า Tusen takk ก็คือขอบคุณนะคะ เป็นของภาษานอร์เวย์นะคะ เขาบอกว่าดิฉันเขาบอกว่าเขาจะนั่งรอตรงนี้นะ มาก็เลยบอกขอบคุณครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอาอากาศช่วงเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้อากาศเที่ยงค่ะ ตัวน้อยหลับแล้วอ๋อค่ะนี่ก็โกลเด้นเวนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก่อนนะคะ อันนี้พาเด็กๆมาเก็บลูกสนนะคะ เขาชอบและเขาเอาไปโยนลงในทะเลนะคะ Går det bra?
Hæ?
Går det bra? หลับหลับธรรมชาติที่นี่จะสวยมากนะคะ เพราะว่าเขาคนที่นี่เขารักษาธรรมชาติมาก
Pappa, litt mer igjen.
ทะเลก็สงบนิ่งนะคะ เงียบเพราะว่าส่วนมากคนไม่ค่อยออกจากบ้าน หิมะยังอยู่ ยังมีอยู่นะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ Hvor skal ฮะ
Ja, jeg kaster det her.
คอสตรงไหน
Det er elva.
โอเคครับ
Du skal ta med putta, da.
โอเคครับ เดินดีๆลูก
Her.
เอ้า <laughs> ล้มปาวาเหยียบนะเวนเตลิตมา มาลูกมา
Jeg må gå på gresset. Du.
ปาวาไปส่งตรงนั้นนะ
På gresset. Jeg må gå på gresset, vet du.
Ikke bare gresset เดินตรงนี่
Pappa, vi skal gå på gresset.
Sånn, denne sida. Sånn, ja.
Vi skal gå på gresset.
Forsiktig.
Pappa sa vi skal gå på gresset.
Ja, ja, แม่ว่าคมสนัดดูสองเด็กน้อยเขาเครื่องอะไรนะคะ Skal ha is kaste. Skal ha is kaste. เอาน้ำแข็งไปโยนเลยลูก เอาน้ำแข็งไปโยนนะครับปุ๊บปุ๊บ Forsiktig รูแบนโอ้ย เดินไปไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเขาจะพากันเดินไปไหน Hvor skal dere? จะไปไหนลูก เด็กก็คือเด็กนะคะ เขาอยากเล่นอยากเอ่อ เด็กไร้เดียงสานะคะ นี่แหละทำไมวาถึงชอบอยู่กับเด็กนะคะ เพราะว่า เขามีความน่ารัก เขาไม่เสแสร้ง เขาไม่รู้จักปรุงแต่ง นะครับ มีการแข่งกันโยนนะครับ ใครจะไกลกว่ากันครับ อ่า โอ้ย โอ้ ท่องแล้วเอิดลัก โอเค
Jag har inte.
นายเป้าวาหาย แก
Jag kan ju passa på
ยับ โอ้รูเบนโยนไกลจัง รูเบนแม่ว่าพาสปอร์ตวดแต่ดิ สัญญา
Nej. Stanna.
เอ็นตัวเทีย อันนั้นใหม่นั่นใหม่ เด็กโกบราโนรูเบน หนึ่งสองสามโอ้ รูเบนหนึ่งสองสามอู้โยนไกลมากนะครับ แข็งแรงแข็งแรง โอ้ยโซออดดิ สนุกจังเลยโอ้รูเบนโยนไกลจัง ให้แม่วายโยนมั่งไหม แม่วายโยนมั่งมา
Kan jag?
Jag kan plocka med vargen. Skal med vara kosta? Hur ska det bli lång? Okej. Wow! Woho! อี <laughs> มันจะมีฮิตตานะคะ มันจะมีอ่ะไอ้นั้นไม่ใช่ฮิตตานะคะ นั่นคือที่จอดเรือมั้งคะ ที่ว่าบ้านเล็กๆสีแดงเป็นที่จอดเรือ วันนี้อากาศดีมาก อืม ก็จะมีบ้านอยู่ไม่กี่หลังตรงนี้นะคะ ประมาณสามสี่หลัง ว่าเอ่อแต่ละประเทศมันก็มีความสวยของ ของเขานะคะ เมืองไทยก็มีความสวย เมืองไทยสมบูรณ์อาหารการกินนะคะ อยากกินอะไร อยากกินอะไรเราไปหา พวกวัสดุของหวานอะไรพวกนี้มันจะมันจะแพงมาก เพราะฉะนั้น
Ting.
ว่าว่าเมืองไทยเรานี่ สุดยอดอาหารการกินแล้วค่ะ โอ้พลุกแกคนนี้เดีย
Ok, da.
โอเค Skal vi gå og plukke?
Du kan, du kan bare stå her, da.
โอเค <laughs> โอเค เขาสั่งว่าเธอต้องอยู่ตรงนี้ เธอไม่ต้องไปกับพวกฉัน เดี๋ยวเขาจะไปเก็บเอ่อลูกสนนะคะ <laughs> ไปแล้วกันสองหนุ่ม Forsiktig! Må passe på Johannes da. โอเค เราบอกให้เขาระวัง เพราะว่าตัวเล็กเขาจะเขาจะเดินน้ำแข็งเขาจะลื่นบ่อยก็เลย อีกคนหนึ่งเขาบอกเขาจะดูแล ไปเก็บหิน วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ วาก็จะ วาไม่ไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เพราะว่าเสื้อแจ็คเก็ตวาเอาไปไปคลุมให้ตัวเล็กนะคะ เพราะว่าวาลืมเอาผ้าห่มเล็กๆมาให้ให้เขากลัวน้องหนาว วาก็เลยถอดเสื้อแจ็คเก็ตแต่เพราะวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้อากาศดี น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดองศานะคะ อากาศดีค่ะ ดูข้างหลังนะคะ ดูข้างหลัง จะนิ่ง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> กอดหมู <laughs> เอาขนมปัง แม่รูเบนเอาขนมปังมาให้ลูกชายนะคะ <laughs>
อร่อยไหมลูก
อะเดน้อม อร่อย อร่อยครับสกปลุกกันแม่แล้วจะเก็บอีกไหม อืม
Ja, ja, nei. Vi, vi skal plukke med stein.
หินลูกหิน เก็บหิน รูแบน เก็บหิน
Kapi.
เก็บหิน เอ้า มีเสียงเป็ด เฮ้อเดี๋ยวดู เป็ดน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำ อยู่ตรงไหนอะได้ยินแก๊บแก๊บแก๊บเมื่อกี้ นกเป็ดน้ำที่นี่จะเยอะเนาะ
Alla mamma.
ลนวดแต่พี่ปอง นั่งสิเอาวดแต่ คอมเห็นแต่วดแต่ที่มามารูเบน โยฮันเนส โอ้ย so stor <laughs> โยนได้แค่นี้อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ย försiktig försiktig นั่งสิไปเอาน้ำแข็ง โยฮันเนส บาร์ลิต
Går vi hjem på?
ยอ อยากกลับบ้านแล้วเด้อ
ฮะ
อยากกลับโกวิเฮมเอตพอ
อ๋อ
ใส่หิวน้ำหิวน้ำลืมเอาน้ำมาให้เด็กน้อย
Jeg får den selv. Så.
โอ้หาอะไรลูก โอ้ skjell blå skjell and two แผ่นแวน
Skal ha
<laughs> โอเค เขาบอกเขาเก็บได้มันวะ
Så ikke.
โอ้ย เอาละจะไปจะไปแบกน้ำแข็งแล้วนะคะ
เหมือนเพนกวินนะแต่คินนี่ใส่ชุดกันหนาว เดินตุ๊บปังตุ๊บปังตุ๊บปัง ตอนเล็กๆยิ่งกว่านี้อีก
Sjåfen selv.
โอ้ย
เพิ่นน่ะเพิ่นหาก่อนใหญ่ไปได้
ไปเอาอีสไปลูกไปไปเอาอีสกับพี่เป็นหัน
Ska du hämta is? ไม่เอาละ โอ้ก้อนใหญ่ซะด้วยนะ โอ๊ยโอ้ยแบก เก่งครับ เก่งมาก <laughs> ทางนี้ทางนี้ โอเค อันนั้นอันนั้นอันนั้น
En, to.
โอ้
Han har den. Eller er
อันนี้ อันนี้ลูกครึ่งหนองคายนะคะ
Jeg har.
ส่วนคนนี้ลูกครึ่งสกลนครนะคะ เอ้ยโทษโทษหนุ่มผู้ไทยนะคะ ลูกครึ่งหนุ่มผู้ไทย โอ้ เก่งเบ้อเฮ้ย ฮ่าคือหายใจแห้งแต่ <laughs> คือสินัก หายใจดังฮ่า Ska du plocka kärl igen? ไหนโอ้ย <laughs> พวกว่ากลับกันมาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วาด้วยนะคะ วันนี้วาพาสามหนุ่มน้อย มารายงานตัวค่ะ